ของต้องเลย ถามยายหน่อยทำอะไร
ยายทำอะไร ข้าวอะไรนะ ข้าวต้มผัด
ถามยายสิ ถามวิธียายหน่อยครับ
เฮ็ดน้อยน้อยเค็มเค็ม
โอ๊ย ยังบ่เบิด อืม ก็ใส่
ลงให้ปลา
รส ใส่แล้วน้ำตาล โอ้ ใส่แล้ว อืม เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันร้อนสักก่อนนะผัด มันก็บ่ใส่เบิดแล้ว
โอ้โอ้เฮียเฮีย
เอา อืม โอเค ข้าวต้มผัด ยายทำข้าวต้มผัด อืม กากอืม
ให้คุณยายพูดด้วยหน่อยถ่ายกับคุณยายด้วย
ยายก็ทำข้าวต้มผัด อร่อย อร่อย เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันก็แข็งเองนะ
อืมนั่งตัง
ถ้าตัง ถ้า ถ้าใส่พร้อมกันกับข้าวโลดมันแข็ง มันบ่สุก
อืม
บัดเราสิปรุง บัดเราจั่งเอาน้ำตาลใส่ มันจั่งสุกดี อืมเห็นว่ามันแข็ง เอาน้ำนี่ใส่
เอาแค่มันแข็งบ่
อืมแข็ง แข็งกันแล้ว เอาเดือดมันเลยเอาใส่อีกทีละเดือดใส่อีก เดือดมันแข็ง พอพอมัน ไปขึ้นแล้ววะ
บ่
เอาใส่ยังไงนี่มัน มันแขนปืดเป็นบานยังเอาจานใส่จังสมหมด
โอ้โหมันดีแน่เลยยายเข้า
ไฟมันแห้งอย่างนี้
กะทิเอาใส่อีกบ่
เอาน้ำเอาเอาเอาน้ำมาใส่เอาขึ้นมาหน่อยมัน เอา มันสิติดหม้อเอา เอาเอา ชิม
พอแล้วมันนัว
อืม นี่ติดตาล ตาลลายพวกนั้น
บ่หลายดอก ตาชอบกินของคนอื่น ตาอะไรนะลูก ตาเป็นอะไรนะ ตาอะไรนะลูก ตาชอบกินของคนอื่น
คนกับติ
แล้วบ่ลงแล้วว่าหั่นให้พื้นมันแห้งว่าซั่น พอเอาลงส่ำนั้นล่ะ พอบังหลานส่ำนั้นล่ะ ดี ตาชอบกินของคนอื่น
ยังคือเว้าเป็นจัง
ไม่ใช่ ให้ตากินด้วยลูก ถั่วตัด
ไป
ขนมถั่วตัดตายิ่งเยอะๆเลย
กลับบ้านไปเลย ไปเลยกลับเลยไม่ต้องอยู่กับใจ หรือกินดีก็ได้ ตาชอบแกล้งหนู
ตาชอบแกล้ง
ไปไปไป เอ้ย เอ้ย มันแข็งแล้ว เอาเจ้าไปย้ายน้ำเนี่ยย้ายห้อน
มันแขนนี่พอดีเห็นปะ
เดี๋ยวนะเขาก็มันมันเย็นมันก็แข็งกว่านี้อีก โอ้ยไม่เหมาะ
ทำอะไรลูกตัดใบตองเหรอ โอ้ โอ
โอ้ย้
อย่าไปตัดตัดของยายเฒ่าหมดนะลูก
โอ้ ย
เผื่อมันไม่พอ
นี่เขาจะเห็นอย่างนี้แล้วก็เสีย เอาเห็ดใหญ่ๆโดดมาเห็ดกินเนาะ
อืม
ไม่ทำขายไง ทำกินเฉยๆไง ทำกินเฉยๆไม่ทำขาย ต้องเฮ็ดห่อใหญ่ๆเลย
อืม
<laughs> เก๋ใหญ่
ยายเฒ่าบอกว่าทำห่อใหญ่ๆเลย
ทุกใคร
มาเฟียก็ห่อข้าวต้มเหรอ
ห่อข้าวต้ม เฮ็ดใหญ่ๆเลย
อืม
เฮ็ดใหญ่ๆเลย
เสียบ
ยายอยากเกี่ยวไว้เลยเก็บ
มีใบตอง มีกล้วย มีข้าวผัดเหรอลูก
เอ้ย
อืม ยายเฒ่ากับหลานตัวน้อยๆ ยายเฒ่ากับหลานตัวน้อย
เอามาเอากล้วยมา ใช้ละกล้วยนะ
ๆนี่ไงเอากล้วยให้ยายเฒ่าสิลูก
กล้วย
อืม
กล้วยอยู่นี้
นี่ไง ยายเฒ่ากับหลานตัวน้อย
กล้วยอยู่นี้ กล้วยอยู่นี้
ๆ ยายเฒ่าทำอร่อยๆนะ ยายเฒ่าทำอร่อยๆเลยนะ
เก็บทำขนม
ทำขนมขนมเอ๊ะห่อใหญ่หรือห่อน้อยลูก
เฮ็ดห่อน้อย
ห่อใหญ่จังอิ่มเนาะ
รู้ว่าห่อใหญ่มันใหญ่โพดมันบ่ทันได้แข็งขึ้นมา
<laughs> อืม
ยายเฒ่ากับหลานตัวเล็กๆ หลานตัวเล็กๆของยาย ไม่นอนเลย
อีจอยมันเฮ็ดแป๊บแป๊บแป๊บเข้าเดียว
ค่ะ
อ่า
ทำขนมข้าวไม่ได้
ทำขนมขนมขนม ตองมันเล็ก
ยายเฒ่าก็ทำใหญ่มากเลย
เช็ดยังไงจังอิ่ม
ทำใหญ่
เหมือนส้มหมูเลยยาย
ส้ม
เดี๋ยวยายเดินจังแล้วง่ายเนาะล่ะ
<laughs>
เอ้ย
เหมือนส้มหมูเลย
ไอ้ละวะ
มาเฟีย กินไหมลูก
กินเบื่อไว้
ไม่กิน
ยายทำ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ยายเฒ่าทำส้มหมูเหรอลูก
สาธุ สาธุเลยไม่กินนะ สาธุเลย ไม่กิน
ไม่กินแล้วเนี่ย
กินเลยเนี้ย สาธุเลย สาธุเลยไม่กินนะ
ไม่กินก็สาธุเลย
เออ ไม่กินก็สาธุเลย
ถ้าไม่กินก็สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุเลย
ไม่กินก็สาธุ
เออ ไม่กินก็สาธุเลย เออ เห็ดจังใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
เหมือนห่อส้มเลยยายเฒ่า
ยายเศร้าไม่เอาแล้ว เล็กๆไม่เอาแล้ว เอาตัวใหญ่ๆเลย
ไม่ ไม่เอา
เขาเจ้าเห็ดน้อยหน่อย เขาเจ้าเห็ดน้อยๆ
นอนทิ้ง
เขาเจ้าเห็ดขาย เขาเจ้าคันเห็ดใหญ่ เขาเจ้าก็บ่ได้กำไรเนาะ
อืม
เขาเจ้าเห็ด เจ้าบ่ได้กำไร
ไม่ ไม่เอา
ไม่ ไม่ ไม่
เด็กชายมาเฟียทำอะไรอยู่
ทำอันนี้
ห่อข้าวต้มเหรอ
ทำอะไร ทำอะไรอะ ทำอะไร
โอ้ หลานน้อย